นะ
เอ่อทางพ่อกรวัด คือว่าว่าฟังแล้วคือน้ำตาสิย้อยน้ำแท้ว่าให้ลืมผู้ชายคนนี้จังซั่นจังซี่ฉันน้อง
โดยตัวนี่ก็บ่บ่ฮู้สิว่ากันเลยเนาะว่ามันอ่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นแบบใดนะมีแต่ว่าเอ้า
อ่า อ่า
ตามที่เพิ่นฝากมาทางเฮาก็ได้เนาะเอ้าฝากบอกน้องเพิ่นนั่นนั่นนี่ก็ตามนั่นแหละ
อ่า อ่า
<laughs>
คือว่าเว้าคือแล้วคือเสียอายุคือแล้วคือสิหลายเติบเนาะพ่อกรเนาะฟังเสียงแล้วส่งข้อความเสียงมากอะ
เออก็ หลายเติบหมดแล้วเนาะ
ทรงสิเมื่อยนะบ่าวเวียดข่อยฟังรถอ่านอ่านเบิ่งคอมเมนต์ในช่องจะว่าคือเหมือนเหมือนอ่านหนังสือเลยว่ะ
<laughs> โอ้ <laughs>
<laughs> เออ อ่ะ เนาะ ข่อยก็สิได้เมื่อแหละบ่าวเวียดได้พูนทางสาวนวลสาวลายก็สตาร์ทรถถ่าได้พูน
เอาสิพากันกลับแล้วบ่ เออ เอาคือบ่พากันขึ้นไปจอบเบิ่งแล้วนี่เถอะเนาะน้องน้องลูกปลาเพิ่นนั่น
โอ้ยมัน
เห็นว่าเนาะ
มันไกลยันยันมันบ่ฮอดเออรถขี่ห้าง
<laughs> เออ
ตาเถอะพี่น้องเอ้ยสาวเตียวก็บ่ได้อยู่ได้เช้าเปิดมื้อเอาชื่อมื้อนี้เนาะ ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
เอาดีเนาะก็ตายเว้ย
ปาดโธ่ลูกไผ่บ้านไหนเด้ดุแท้เนาะสบายดีเด้อทุกคนเด้อ <laughs>
ยังบ่จักอยู่ว่าสิเป็นไผบ้านใด คือว่าบ้านนี้ก็บ่ฮู้เลยนะ
เออ
เรื่อยเด้
มาเรื่อยดิ
ไผ่บ้านสาวแตวกับจักแหล้ว
เห็นแล้วบ่เห็นบ่ผู้สาวเห็นแล้วบ่
บ่เห็นเลย
เดี๋ยวอ้ายคือนอนอยู่ในเตาหั่นบ่
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวตกข้าวเจ้า
ตายอีกแล้ว
ตามสาวจ้อยเบิ่งเลยเออ ระวังแน่เนาะทับมาผู้ตีนเอาไว้ เลี้ยวแรงอยู่ดอกเจ้า <laughs>
บ่ดี
หนาว
เป็นได้แหละ
มาตกถือตีนเนี่ยอากาศแห้งหนาวค่ะ
น้ำเช้าไว้เนาะ
ตีนแตกไปเลยติ
อืม
มาเด้อ
คือไอ้น้องไว้ตา
อะไรวะใครเนี่ยสวยจังเลย
เออ
อ่านอ่านบาต้าลงเลยใครว่าวะ
เปิดว่าชาวหลวงพระบางพวก เออ
ก็แล้วว่าสาวจ้อยคือคนจะแซวอยู่
เตรียมตัวเตรียมตัว
ยังอยู่ แต่เตรียมจะชื่อบ่
ลงมือก่อน
ตัวลงมาก็
เตรียมตัวช่วยคอ
คนบล็อกใส่เสื้อขาวมือนี่เนาะ
เลย
เสียกันยาก
เออ
ฮ้อนเนาะสาวแตวเนาะ
บาทนี่
ไปเจอเขตยาวยังฮ้อนแหล้ว
หางอาบน้ำแล้ว
เออ
เออ เนาะเนาะลงไม้ลงมือคนบล็อกจะแซวแหละพี่น้องเลยเอาสู้ๆน้องแววตา อ่า ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
เช็ดเช็ดเช็ดบัดนี้ ทับรถบัดนี้
เห็นไหม
เลี้ยงให้มันเป็นระเบียบคือเพิ่นเด้อสาวแววตาเด้อ
สมมือก็ซื้อมาไว้โดยเฉพาะเลยว่าจะจอยดูได้นี่
ฉันบ่ได้เป็นไผบ้านเพิ่นไหน
เก็บไว้พอไปเฮ็ดเวียกแล้วก็เก็บไว้
เออ อืมอืมอืม โหน้องก็ต่างทักไป
แต่ว่าเฮ็ดถึงหรือบ่เนาะเพิ่นว่า จะถือบ่บ่เวียดนี่
ปกติก็บ่ถึงแล้วมันต้องคัดกันนะแต่เก่า แนวรถไปเป็นนะทั่วแล้วเนาะแววเพิ่นเหมือนอยู่ว่าสิเป็นกรรมกรกรรมกรนั่นแววเจ้แววเฮียมันนั่นนี่
พี่แวววันนี้ไม่ได้
<laughs>
เออ
หนังกันนะ
เจ้าแววบ่
เจ๊แววบ่
พี่แววโทรหาเสีย
อันว่า อันน่ะเจ๊แววหนังอันว่าใบเฟิร์นแสดงน่ะเนาะ
พี่แววดิ
เออพี่แววพี่แววนะ นั่นแหละ
ถือบ่เนาะ
ต้องใส่ท่าปากแดงด้วยสาวแววด้วยมันจะคือคัก
เนาะเออ แบบเพิ่นก็แบบบ่ยากกันคนเองก็ได้เนาะฟังเว้านี่
เพื่อหาสร้าง
เออ
เตรียมพร้อมไว้ให้สร้างอย่างเรียบร้อยนะ
แล้วคนไปไป
ง่ายสามข้อสี่ข้อเก้ายักษ์
แม่จะฟ้องแล้วเลย
ฮ่าตัวอีหละเบิ่งยังอะนะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เป็นจังไหนมาอยู่บ้านปู่บ้านย่าคือกันกับบ้านเฮาเนี่ยบ่
มาดี โอ้โห
เป็นบ่แล้วอ่ะ
หนึ่ง
<laughs>
อืมเอาเครื่องไม่เอาสามอันนี้
กินข้าวเที่ยงนะบ่
โดย
อ่าเป็นว่ายังบ่ทันได้กิน
เก่งแค่บัดเดียวสามมันบ่
บ่ได้บ่ได้
เอารถไปจากรถอันน้ำหนัก
สาม มันติดกันได้บ่เวียด
มันหนักสองอัน
อืม
สองอันหนัก
ผมจอยแล้วสิเนาะว่านักเนาะ สบายสบายแล้ว อืม โอ้บ่ต้าก็บ่สตาร์ทรถถ่ายรับยากเนาะ งานเร่งด่วนนี่พี่น้อง
สงสัยเพิ่นแบตเบิด
เนาะด่วนจ้า
พูน
สงสัยแบตเบิด
อย่างนี้ของไผได้เนาะน้ำรถบาต้าเนาะตู้เย็นตั้งเอินเทินบักใหญ่ ไผได้เป็นผู้โชคดีเนาะ
จะใช่บ่ถือไปน้องรถตา ต้องหกอันก่อนมันจะงานตัด
เป็นของสาวแตวบ่คือเป็นของน้องน้ำฝนเนาะ
เอา
อ้าวมียังเบิ่งยังนะหัวแค่ อยู่ บ่
โอ้
จักปีแล้วลูกสาวนี่
เอาเดี๋ยวยังดอกไม่ได้เบิ่งนี่
ห้าปี
ห้าปี
เบิ่งเคยเห็นงานนี่
โดย
อ่าเฮียนอยู่บ่
โรงเรียนไกล
เฮียนไกล
โดย
เสียงว่าบ่ได้ถึงนะ
เออในบ้านน่ะนะจักหลังคานะ หมู่บ้านเจ้านะ
เจ้าไปแต่ว่ามันอยู่แคมทางแบบย่างไปเรื่อย
เรียนบอกเพิ่นให้จ้อยเดี๋ยวเพิ่นนี่ไปว่าบ่ได้เอาเชื่อดอก
อืม ชาวปลายบ้านปู่เจ้านี่ก็สี่สิบปลาย
อืม
อ่า
บ้านลูกไผ่ชาวปลาย ของอยู่ของกินก็สิบ่อึดได้เนาะมันหน่อยหลังคาแบบนั้น
หากินธรรมชาติ
อืมมีอย่างแน่อาหารธรรมชาติแถวบ้านเจ้า
แล้วแต่
มีปูมีเขียดมีหยัง
ตั้งแต่เริ่มต้นแหละ
ไม้หยัง
บ่ได้ นั่นบ่บ่ได้เอาไปขายบ่
อืม
อืม ยามเห็ดเพาะเห็ดเพาะนี่คือสิบ่อึดได้เนาะ
โดยหลาย
เห็ดเพาะนะ
โดยเห็ดละโงกก็มี
เออบ่
ปวกเห็ดหยังหลาย
บ่ได้มีแม่ค้าขึ้นไปซื้อบ่แถวนั้น
มีคือกันแต่เขา
เนี่ยร่างกาย
ซื้อบ่แพงเขาบ่อยากขายปานใด
แต่บัดขึ้นนั่งรถมีกินน้อยแน่เนาะ
ซื้อบ่แพง
โดย
กินเพื่อ
บ้าบัดเขามาขายแถวนี้คือแพงแท้เนาะ
กินเทื่อก็อดเอาเด้อเนาะ
โลละเซนละเซนเห็ดเพาะก็ได้ โลเท่าใดเพิ่นซื้อเห็ดเพาะแถวนะ
โลสามสิบ
มาทางพี่ได้ปะเนี่ยเนาะ
โอ้
เบิดนะ
ยังอยู่
แล้วชุมแถวบ้านน่ะบ่อยากหามาขาย
โดย
เออ
หลายแต่เขาเจ้ากิน
เหนื่อยก่อนเนาะ
เออ
เอาไปบ้าคนตาม
โคกป่านี่คือสิกว้างเนาะ
โดยมีแต่ดง
ดง เออดินดงนี่ปลูกหยังก็งามเลยเนาะ
โดยมีแต่ดงมีแต่ภู
งามบ่ดินอันว่าเว้นอันปลูกมันปีนี้
ก็งามอยู่แต่บ่หลาย
พอดีสำเร็จแบบนี้
เออ คือบ่ปลูกหลายๆ
ไม่อยากขึ้นบ้าเบียดเอ้ย
บ่มีละมัน
เบิดแฮงแหละ
เออ
กับบ่ยากคนเอง
ปีหน้าพุ่นแหละเนาะ
เนาะ
โดย
ปีหน้าพุ่นแหละมีลำมันตัดเฮาขวดออกแล้วก็เอาลำมันเฮาไว้
แล้วนี่
โดย
อ่ะเนาะ
เออ
อ่าแนวเติมพลัง
มันก็คือว่าลงราคาแล้วปีนี้เห็นคนปลูกหลายลงราคา
โอ้ยบ่เวียดบ่ได้คนไปเติมพลัง
แม่น สองพัน
เออปีกายนี่ว่าสองพันปลาย
อ่าเออน้องก็ตาม
มันเป็นสี่พันปลายเนาะปีกายนี่เนาะ
ปีกายนี่สี่พันเจ็ดสี่พันห้า
เติมกันเอารถเด้อ
อืม
สบายดีเนาะ
ปีกายนี่จะกระปลูกบ่
คนบล็อกแต่คืองามเรามื้อนี้ว่ะ
ปีกายนี่บ่ได้ปลูกมีพ่อกับแม่
แต่ลงมาบ้าง
อืม
ปีนี้ปีนี้หาก็เฮ็ดปีนี้แหละ
อยากเห็นปีนี้บัดมันลงราคาซะ
โดย
บ่ได้อันว่ายืมไผเฮ็ดแล้วว่าไถแบบว่าจ้างรถเพิ่นมาไถมาหยัง
แต่ว่าผลไปก่อน
บ่
เออใครอยู่
มีแต่ทางแล้วก็จูดแล้วก็ขุด
คำตอบนี่ถ้า
อ้าวบ่ได้จ้างรถไถใหญ่มาไถ อืมแน่
ขุดแล้วก็ปลูก
เสือได้เจ้าเคยกินบ่
เออ
เหี่ยวเสือ
เจ้าเคยกินแต่เหี่ยวนั่นแหละ
อ่า
โอ้เก่งเติบได้เนาะเพื่อสิได้เห็นว่าปลูกนี่ก็
คำตอบมื้อใดก็นี่แม่นถามทางไอ้เตียงเนาะ
อืม
อืม ใช้แรง เฮาเองเนาะบ่ได้ใช้แรงรถ
โดย
อ่าคนไว้เป็นจุดเป็นจุดนี่ข้ามเพิ่นว่าบ่
โดย สิจ้างก็บ่มีเงิน
อืม
เฮ็ดเอง
มีอยู่บ่รถคนไปอัน
นี่
อันไปรับจ้างไถให้แถวน่ะ
มี
เดี๋ยวผลเด้
อืม
เออก็ห้องใดจักคือก็ห้องนั้น
ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็จ้างเนาะ
โดย แต่ว่าบ่บ่สู้จ้างเขาบ่สู้จ้าง
อ่า แต่ว่า
แบบว่า
เออ
จังไดอ่าตู้หยอกตู้เย็นเจ้าก็อยากได้น้ำหมูอยู่บ่
มันอยู่ดงอยู่ภู รถเขาเข้าบ่ได้
เออ
อยากได้อยู่
เออๆ
จังหน่อยเอฟ
แล้วมีเทื่อก็ผู้มีก็เขาเขาเจ้าก็เอารถไถ
ซีให้ข่อยเนาะที่ว่าซั่นว่าที่ ข่อยแก่มานี่ยันเพิ่นเข้าใจผิดว่า
เออหรือไถ
รถอีแต๊ก
เจ้า
ไถนานี่เออไถน้อยเฮานี่ไถเอง
โดย
เออเนาะอ่า
โดย
เออ
เชื่อผลก่อน เออแต่ว่าถ้าจอยไปนอกไปน้ำได้แล้วเนาะ
อันหมู่บ้านนี่ก็ใกล้บ่ใกล้อั่น
เนาะ
ภูใกล้ดงบ่
โดยอยู่ตีนภู
อยู่ตีนภูเลย
ก็ ก่อนได้บ่ตาเนาะ
โดย
อืมคือเจ้าไปสวนมันนี่ก็บ่ได้ไกลหั้นเนาะ
เพราะว่า
โดย
เพราะว่าที่ใดบ่ตาก็เข้ามานี่อยู่แล้วสินะเพราะว่าทางผ่านขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ
อืม
เฮ้ย
แหม
เนาะ
คือเราไปนั่งที่ตัวของใครคิดว่าของใคร
อาทำข่อยว่าไปบ้านหน้าแขกนี่เจ้าคิดว่าของไผ
เด้บัดนี้เนาะ
มีสาวมูสาวจ้า
แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้กินฮอดหลานบ่หลานมาดินบ้านปู่
น้องจอม
คือสิคิดฮอด
อ่า
เลยนะเนาะ
เพิ่นบ่ได้โทรมาหาบ่
โทรเมื่อวานนี้โทรเขาถามว่าสิมามื้อใดยังบ่ฮู้
อ่า อยากเมื่ออยู่บ่ในใจนี่
เอฟซีเขาว่าเบิ่งเรา
ยังบ่อยากเมื่อ
เจ้านี่ห้องเรา
อ่า ม่วน
ดู
ม่วนม่วนแบบใด
บ้านเพิ่นเมื่อ
ม่วนแบบ มันต่าง
เออ ม่วนมีแขกมีคนมาหาสิบ่ เออ
มีคนแล้วก็ม่วนได้อยู่กับปู่กับ ป้า
เออ
ได้เห็นหน้าทีเดียว
เออ เฮ้ยเธอเดียวแล้วพี่หน้าพี่ฮื้อก็มายามอีกเอาพาหลานน้อยมายามปู่อีก
โดย
ปู่เดี๋ยวบอกว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย
ยังบ่ฮู้
อืม ยังบ่ฮู้เนาะ
แต่ว่าค่าค่าก้อน พูดแต่ว่ามีเนาะ
ให้ลูกสาวแล้วก็ไล่ลูกชายใครอยู่ดอกเนาะสับหญิงสับชาย
ถามชื่อผู้ใหญ่เพิ่นมื้อนั้นก็บ่ฮู้
จักปีอายุจ้ะ
เจ้าสองปี
เจ้าสองปี
เฮ้ย ถามไอ้ทงนี้แล้วไอ้ทงนี้เจ้าฮู้แต่คือลืมถามกันอายกันไปแล้ว
อยู่บ้านก็ออกไปให้ไปหน้าบ่หรือว่า อยู่เฮือนยามแลงที่กะ
ยามแลงไปรับจ้าง
อืมรับจ้างหยังเพิ่นจ้างเฮ็ดหยัง
ไปกลมัน
เดี๋ยวนี้นะ
เออ เพิ่นจ้างแบบใดอะนะ
จ้างเป็นวันวันละแสน
อืมอืม ขุดติ
ขุดเอา
อ่าเอาเสียมซื้อเฮาเนี่ยขุดบ่
โดย เพราะว่าสิงานเอาก็มันมีหากไม้อิหยังก็เอาบ่เบิด
อืม
ต้องขุดเอา
คอยจะมีโอกาสเลยนึงแต่พรน่ะสบาย
เจ้าท้องเจ้าชายสิก็ไปรับจ้างอยู่บ่
ไป
โอ้
บ่ได้อยู่
เบิ่งเด้อระวังเด้อยันว่าไปโคมไม้โคมตอกยันล่มเด้
โดย
เนาะไปปรุงซะ
น้องใบข้าวน้องใบข้าว
อ่าสัตว์เสียบ่รบกวนทางน้องสะใภ้อัน สาวแต้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นนางดิดน้ำลูกเพิ่นโตเนาะ
เดี๋ยวอยากพ่ออีกว่าคนนั้น
อ่ะทางสาวจอยเพิ่นก็พักผ่อนเพิ่นกดบอกแล้วเรียบร้อยก็เออยังบ่แล้วดอกเนาะ ปาดสบายดีเด้อคนเวียดเด้อ
โดยโดย
ภาษาเวียดนี่ต้องเฮาต้องเว้าจังไดเนาะ
ใหม่บ่ฮู้กันแล้วเฮ้ยเนาะ
บ่ได้ไปหาน้องลูกปลาบ่มื้อนี้
จังก็จังว่าเนาะจักสิไปหรือบ่ล่ะพังพังเบิ่งเนาะ
ทางเบิ่ง เออ
ทางอ่าโชเฟอร์รถเฮาอีแล้วเนาะเพิ่นพาไปก็ไป
อ่า ตอนนี้ก็ท่านในคำเด้เนาะเงินเพิ่นสิพาไปอยู่บ่
พาไปก็ได้ลงไปอยู่
อืม ไปเบิ่งในคลิปเจ้านะข้อยก็เข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ก็
เป็นจังได
เออก็ มีทางผู้อันว่าให้กำลังใจอันว่าพ่อก่อนแน่เนาะกับผู้
เออมันก็คือว่าแหละเนาะหลายคนก็หลายว่าเนาะอ่าแต่ละคนเพิ่นก็
หนึ่งแน่ เออ
คือว่าแหละเนาะหลายคนหลายความคิดด้วย <laughs> เออผู้บางคนเพิ่นก็พร้อมทั้งพ่อกรเพิ่นแน่เพิ่นก็เห็นใจทั้งพ่อกรผู้บางคนเพิ่นก็เว้าไปต่างๆนานาเนาะ
เออ แม่น ทางน้องปลาบัดไปชังบัดคือเฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้งแท้ข่อยว่ะ
<laughs> เออก็โอ้ยแต่ใดมาแล้วน้องปลาแล้วนะ
อืมบ่ เอ่อทางพ่อกรบัด คือว่าว่าฟังแล้วคือน้ำตาสิย้อยน้ำแท้ว่าให้ลืมผู้ชายคนนี้จังซั่นจังซี่ฉันน้อง
โดยตัวนี่ก็บ่บ่ฮู้สิว่ากันเลยเนาะว่ามันอ่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นแบบใดนะมีแต่ว่าเอ้า
อ่า อ่า
ตามที่เพิ่นฝากมาทางเฮาก็ได้เนาะเอ้าฝากบอกน้องเพิ่นนั่นนั่นนี่ก็ตามนั่นแหละ
อ่า อ่า
<laughs>
คือว่าเว้าคือแล้วคือเสียอายุคือแล้วคือสิหลายเติบเนาะพอก่อนเนาะฟังเสียงเราส่งข้อความเสียงมากอะ
เออก็ หลายเติบหมดแล้วเนาะ
ช่วงสิเมื่อยนะบ่าวเวียดข่อยฟังรถอ่านอ่านเบิ่งคอมเมนต์ในช่องจะว่าคือเหมือนเหมือนอ่านหนังสือเลยว่ะ
<laughs> โอ้ <laughs>
<laughs> เออ อ่ะ เนาะ ข่อยก็สิได้เมื่อแหละบ่าวเวียดได้พุ่นทางสาวนวลสาวลายก็สตาร์ทรถท่าได้พุ่น
เอาสิพากันกลับแล้วบ่ เออ เอาคือบ่พากันขึ้นไปจอบเบิ่งแล้วแหน่เถอะเนาะน้องน้องลูกปลาเพิ่นนั่น
โอ้ยมัน
เห็นว่าเนาะ
มันไกลยันยันมันบ่ฮอดรถขี่ห้าง
<laughs> เออสิพากันเมื่อ
สิพากันเมื่อแหละบัดนี้รถก็รถเก่าอีหลีบ่แม่นรถเกาหลีบ่เวียดเด้ย
เออ
มันก็ยากยากแน่เนาะ
เออเรื่องน้องลูกปลาเพิ่นก็พังเบิ่งเนาะแต่ว่าได้ไปก็คือว่าแหละคือได้ยินว่าทางพ่อกรเพิ่นว่าสิมีเสื้อผกเสื้อไฟให้อีกอยู่ได้
ป๊าบ ที่นอนหมอนมุ้ง อืม เอ้ายังมีแนวเสื้อผ้าอีกอยู่
เออก็จังหวะเนาะเพิ่นอ่าส่งข้อความมาหานี่นะวังสวยนี่
เออ
จังใดก็เข้าไปฟังในคลิปมาแล้วอย่างเสื้อไฟก็ได้
อ่าคือเสื้อผ้าอย่างเด้เนาะ
เอ้าเนาะอยากรู้รายละเอียดต้องเข้าไปฟังได้
คือว่า ให้ลืมผู้ชายคนนี้คือว่าจังสั้นจังซี่เนาะ โอ้เนาะ
เออ โดยโดยเอ้ย
อ่ะขอบใจขอบใจสันขอบใจทางบาเวียดเนาะที่เราให้ฟังพี่น้องเอ้ย
โดยโดย สบายดีเนาะ ครับก็เดินทางปลอดภัยเนาะ
กลับก่อนบัดนี้ โดยโดย โอเคเนาะแฟนพี่น้องเนาะก็ สว่างก็ถามเรื่อง พ่อกรกับน้องลูกปลาพี่น้องเลยที่ว่าน้องลูกปลา อันเป็นกระแสฮือฮาในตอนนี้เนาะที่ว่าเฮ็ดเฮือนให้แล้วผัดน้องลูกปลาผัด บอกเฟซบอกไลน์พ่อกรเนาะก็น้องลูกปลาก็ว่าว่าถ้าว่าช่อยแบบ เต็มใจนะบ่ให้เว้าจังซั่นจังซี่เนาะเห็นในคลิปเนาะ ถ้าช่อยด้วยใจเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าพ่อกรเพิ่นคิดจังไดกับน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็คือว่าหกสิบกว่าแล้วเนาะ โอเคแม่พี่น้องเอ้ยสว่างก็สิได้เมื่อแหละบัดนี้เนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะสำหรับเข้ามาชมคลิปนี้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี